หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ Red Devil Red Devil ครับ Red Devil ครับ เพิ่งจบไปสดสดร้อนๆเพื่อนๆพี่ๆเพิ่งจบไปสดสดร้อนๆครับ ปีศาจแดงเปิดโรงละครแห่งความฝันครับต้อนรับสโมสรผึ้งน้อยครับเพื่อนๆพี่ๆสโมสรผึ้งน้อย โอ้โห เกมนี้เล่นกันมีใจขึ้นนะครับ ปีศาจแดงเล่นกันดีขึ้นนะครับ เล่นกันบุกมากเลย ต่อบอลกันดีขึ้น มีกระชากลากเลื้อยต่อบอลส่งบอลกันสวยๆ ส่งบอลหลังลงหลังลายวิ่งกันขี้แตกขี้แตน บอลลุกกันไปลุกกันมาลุกกันไปลุกกันมา โอ้โห แล้วมีอยู่จังหวะหนึ่งเพื่อนๆพี่ๆเดลิกหัวแตกครับชนกับผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ หัวแตกนะครับแล้วก็เลือดไหลนองตลอดเวลาเพื่อนๆพี่ๆ หลังจากนั้นพอเบรนท์ฟอร์ดเขาตั้งกระบวนท่าได้ก็บุกเรามาบ้างนะครับ ต่างผลัดกันรุกผลัดกันรับเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห แล้วเราก็มาเสียประตูนาทีที่ 50 ครับ นาทีที่ 50 ตอนนั้นเดลิกเราออกไปทำแผลนอกสนามนะ เพราะว่าหัวแตกเลือดเยอะมากๆนะเพื่อนๆพี่ๆกรรมการให้ออกไปนอกสนามนะ โอ้โห แล้วผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดได้จากลูกคอร์เนอร์ครับ โอ้โห เปิดเข้ามาโหม่งเข้าไปอย่างสวยงามโอนาน่าหมดสิทธิ์รับเลยเพื่อนๆพี่ๆหมดครึ่งแรกไปแล้วก็โดนนำไปนะครับ1ประตูต่อ0พอเปิดครึ่งหลังมาโอ้โหแมนยูคึกมากๆ เปิดครึ่งหลังมาไม่ทัน5นะไม่เกิน5นาทีได้ลูกแรกเลยนะเพื่อนๆพี่ๆได้ลูกตีเสมอนะครับจากแรดฟอร์ดส่งให้การนาโชการนาโชยิงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆหลังจากนั้นโมเมนตัมก็มาทางฝั่งเรานะครับลูกที่2ก็มาอย่างเร็วโอ้โหเป็นการประสานงานกันระหว่างบรูโน่นะครับบรูโน่ส่งให้ฮอยลุนฮอยลุนยิงอย่างเหนือชั้นมากๆโอ้โหลูกนี้ยิงอย่างเหนือชั้นเลยโอ้ยยิงบอลย้อยๆข้ามในประตูของเบรนท์ฟอร์ดเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆหลังจากนั้นเราก็หวุดหวิดที่จะได้ประตูอีกหลายรอบนะครับแล้วก็หวุดหวิดที่จะเสียประตูด้วยจบเกมก็เป็นอันว่าเราชนะไป2ประตูต่อ1เพื่อนๆพี่ๆตอนนี้แต้มเราก็ขึ้นไปเป็น11แต้มนะเพื่อนๆพี่ๆอันดับก็ขึ้นน่าจะขึ้นไปอยู่อันดับ10นะเพื่อนๆพี่ๆไปเป็น11แต้มนะครับอ้าวเป็นยังไงเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆเปิดฉากมานัดนี้นะครับปีศาจแดงก็เปิดฉากมาเล่นได้ดีมากๆเพื่อนๆพี่ๆบุกกันไปบุกกันมานัดนี้วิ่งกันทุกคนเล่นกันมีใจเล่นกันวิ่งกันขยันขันแข็งเล่นตามแท็กติกที่เทนฮากให้มานะเพื่อนๆพี่ๆเล่นกันดีนะต่อบอลกันสวยๆนะนาโชนะแรดฟอร์ดนะบรูโน่คาเซเมโร่ถึงแม้จะช้ากับเขานิดนึงแต่ก็ยังโอเคนะครับนัดนี้ก็ปรับตัวขึ้นได้ดีขึ้นอีลิกเซนก็ส่งบอลสวยๆหลายลูกนะเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหแล้วกองหลังเราก็ดีนะเดลิกเอยมาติเนสไปเล่นฝั่งด้านขวาด้านซ้ายนะเพื่อนๆพี่ๆเดลิกอยู่กลางอีแวนเอยดาโลเอยอะไรเอยกองหลังเราก็ดีนะนัดนี้นะเพื่อนๆพี่ๆโอ้โห หลังจากบุกกันไปบุกกันมาสวนกลับกันไปสวนกลับกันมาแมนยูก็เล่นสไตล์แมนยูครับตั้งรับสวนกลับตั้งรับสวนกลับ แต่คราวนี้เราก็เกมนี้เราก็พอมาตั้งขบวนท่าได้เราก็บุกได้เยอะนะเพื่อนๆพี่ๆเบรนท์ฟอร์ดก็มีจังหวะเสียวๆขึ้นมาหลายลูกนะโอนาน่าเราก็ช่วยเซฟไว้หลายลูกนะเพื่อนๆพี่ๆช่วยเซฟไว้ได้หลายลูกนะครับโอ้โหเล่นกันไปเล่นกันมาบุกกันไปบุกกันมาก็ มีอยู่จังหวะหนึ่งครับเดอริกหัวแตกนะครับ ไปชนกับผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดหัวแตกโอ้โหเลือดออกเยอะมากเพื่อนๆพี่ๆก็ต้องออกไปทำแผลหลายรอบมากๆนะครับแล้วลูกที่เราเสียประตูก็เป็นลูก corner นะครับลูกที่เราเสียประตูเนี่ยจังหวะนั้นเดอริกออกไปด้านนอกสนามพอดีเพราะว่ากรรมการให้ออกไปด้านนอกสนามนะครับโอ้โหเป็นลูก corner ทางเบรนท์ฟอร์ดเปิดเข้ามาพินน็อกโมงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหพินน็อกโมงเข้าไปอย่างสวยงามโอนาน่าหมดสิทธิ์รับจริงๆลูกนี้โมงสวยมากโมงได้แรงมากๆนะครับหมดครึ่งแรกไปเราก็โดนนำอยู่1-0นะเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหพอเปิดครึ่งหลังมาครับแมนยูบุกเป็นไฟครับเพื่อนๆพี่ๆน่าจะโดน ทางเทนฮาก เรียกไปอบรมกันตักเตือนกันยกใหญ่เลยนะเพื่อนๆพี่ๆสอนเทคนิคการเอ่ยการยิงเอ่ยอะไรเกินการปรับจูนปรับวิธีการเล่นเอ่ยอะไรเอ่ยปรับแท็กติกนะครับเปิดฉากมาแล้วก็บุกนะครับบุกใส่เบรนท์ฟอร์ดกันหนุ่งกันนำนะครับเล่นไปไม่ทันได้5นาทีเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหเป็นการต่อบอลกันอย่างสวยงามระหว่างกองหน้าแล้วนะแรดฟอร์ดเอ่ยกานาโชเอ่ยแรดฟอร์ดส่งให้กานาโชครับกานาโชยิงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆต่อบอลกันไปต่อบอลกันมาแบบสวยๆกานาโชยิงเข้าไปอย่างสวยงามมากๆเลยแล้วก็ตีเสมอได้เร็วนะครับเกมนี้นะครับตีเสมอได้เร็วตอนนี้เป็น1-1นะเพื่อนๆพี่ๆ กานาโชยิงได้สวยลูกนี้ยิงแสกหน้าในประตูขึ้นไปนะครับไม่ล้ำหน้านะครับกานาโชจังหวะดีมากวิ่งมาจากด้านหลังนะครับแรดฟอร์ดส่งบอลให้กานาโชวิ่งมาจากด้านหลังสวยมากลูกนี้เพื่อนๆพี่ๆแล้วตอนนี้ก็เสมออยู่1-1ตอนนี้โมเมนตัมก็มาทางปีศาจแดงเต็มๆครับโมเมนตัมก็มาทางปีศาจแดงเต็มๆโอ้โหปีศาจแดงก็บุกกันนำเลยคราวนี้เพื่อนๆพี่ๆมีแรดฟอร์ดมีโอกาสยิงเอยคาเซเมโร่มีโอกาสยิงบูโน่โอ้โหมีโอกาสยิงกันทุกคนนะครับดาโลนัดนี้ก็เล่นได้ดีขึ้นนะครับมีจังหวะหลายๆจังหวะที่โอนาน่าเปิดยาวมาหลังลายดาโลวิ่งฉกเข้าไปนะครับเกือบได้ประตู 2-3 ลูกนะเพื่อนๆพี่ๆแต่ไม่เป็นประตูครับแต่เกือบไปนะครับวิธีการเล่นอย่างนี้ก็โอเคนะเพื่อนๆพี่ๆแล้วลูกที่ได้ประตูก็เป็นลูกต่อบอลกันสวยๆระหว่างกัปตันบูโน่แล้วนะครับพี่หนวดแล้วนะครับพี่หนวดเราส่งให้ฮอยลุนนะเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหส่งให้ฮอยลุนลูกนี้ฮอยลุนยิงอย่างเหนือชั้นยิงอย่างเหนือชั้นครับกระดกบอลข้ามผู้รักษาประตูเบรนท์ฟอร์ดก็ยังสวยงามเพื่อนๆพี่ๆฮอยลุนนะครับโอ้โหลูกนี้สวยงามมากๆลูกนี้สัญชาตญาณกองหน้านะเพื่อนๆพี่ๆต้องชมพี่หนวดเราด้วยนะพี่หนวดเราบรูโน่แล้วก็ส่งบอลได้ดีนะสะกิดนิดเดียวนะฮอยลุนปุ๊บปุ๊บเลี้ยงปุ๊บกระดกบอลข้ามผู้รักษาประตูโอ้โหลูกนี้เล่นได้สวยงามต่อบอลกันได้สวยงามเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ขึ้นนำ2-1นะครับ2-1นะครับหลังจากนั้นปีศาจแดงก็บุกนะครับเบรนท์ฟอร์ดเขาก็อยากเอาประตูคืนได้เขาก็บุกมา มีบุกสวยๆหลายจังหวะ แต่ว่าโมเมนตัมตอนนี้มันเป็นมาทางเรามากกว่านะ มันกลับมาทางปีศาจแดงมากกว่า เราก็เล่นกัน โอ้โห ตั้งใจเล่นมาก ตอนนี้เราก็เปลี่ยนกองหลงกองหลังลงมานะ การ์นาโชออกเอย ฮอยลุนออกเอย เอามาสราอุยเข้ามา เอาเซอร์ซี่เข้ามา เอาลินเดเลิฟเข้ามาอะไรเข้ามา เราตอนนี้เราก็มาแพ็คหลังให้แน่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอยากรักษาสกอร์นี้ไว้นะเพื่อนๆพี่ๆเบรนท์ฟอร์ดเขาก็บุกมานะครับ หวังจะเอาประตูให้ได้ก็มีลูกเสียวๆหลายจังหวะนะเพื่อนๆพี่ๆแต่โอนาน่าก็เซฟได้แล้วกองหลังแล้วก็ช่วยกันสกัดวิ่งกันช่วยกันเล่นกันทุกคนนะครับ เล่นกันตั้งใจเล่นนั้นนัดนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆหลังจากนั้นก็โอ้โห ต่อเวลาไปประมาณ 5 นาที 6 นาทีนะครับ โอ้โหแมนยูก็ยังตั้งใจเล่นช่วยกันแพ็กเกมลงเกมรับ ถ้าไม่ได้ประตูเพิ่มก็อย่าเสียนะครับ จะได้ 3 แต้มในบ้านสวยๆนะเพื่อนๆพี่ๆหลังจากนั้นเล่นกันไปเล่นกันมาก็หมดเวลาครับ 95 นาที เป็นอันว่าปีศาจแดงนะครับ ชนะไป 2 ประตูต่อ 1 เพื่อนๆพี่ๆ2ประตูต่อ 1 ครับ 2 ประตูต่อ 1 โอ้โห เก็บ 3 แต้มในบ้านได้ ตอนนี้ขึ้นเป็น 11 แต้มนะเพื่อนๆพี่ๆเรากลับมาแล้วนะครับ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษนะเพื่อนๆพี่ๆผีฟื้นคืนชีพนะครับ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษขึ้นมาแล้วนะครับ นัดต่อไปเป็นบอลยูโรป้านะเพื่อนๆพี่ๆเราจะไปเยือนเฟเนบาเช่นะครับมูรินโญ่นะเพื่อนๆพี่ๆเราจะไปเจอมูรินโญ่ครับเฟเนบาเช่นะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกนัดต่อไปอาทิตย์หน้าเราจะไปเยือนเวสต์แฮมเพื่อนๆพี่ๆเวสต์แฮมครับอ่ะช่วยกันเชียร์ต่อไปเด็กผีเรา DNA ผีแดงทั้งใจ DNA ผีแดงทั้งใจ ช่วยกันเชียร์เด็กผีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย Subscribe ด้วยนะจ๊ะเด็กผี